รวมกิจกรรมที่เคยทำในหอศิลป์ One Day Aesthetic Cafe ค่ะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อร้านเป็น Two Day Aesthetic แล้วนะคะ อันนี้เป็น Christmas Workshop นะคะทำ Soy Wax Candle นะคะ ในปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวภาพบรรยากาศกันนะคะ ที่น็อตไปทำเทียนหอมมา อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ทุกคน อันนี้เราก็เริ่มทำตั้งแต่ส่วนแรกผสมสี แล้วก็เตรียมเลือกของจุกจิกมาตกแต่งนะคะ แล้วก็ทำตัวเทียนค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็ปิดใส่กล่องน่ารักมากๆ ท่านละ 333 บาทนะคะ ราคานี้ไป 3 คน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่กำลังคนนะคะ คนน้ำเทียนไขนะคะ เพื่อที่จะเทไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีแบบขั้นตอนการผสมสี ซึ่งมีพี่ที่คอยช่วยดูแล แล้วก็แนะนำการทำตลอดการทำเลยนะคะ ในการทำเทียนครั้งนี้น็อตก็เลือกเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนพี่ๆเนี่ยเลือกเป็นสีแดงนะคะ อันนี้เลยของน็อตเองน็อตก็จะตกแต่งเป็นแบบซานตาคลอสเป็นดาวนะคะ แล้วก็ของพี่ๆเป็นสีแดงที่เห็นกัน ก็จะมีต้นคริสต์มาสนะคะ อันนี้มาถ่ายรูปรวมกันในร้านซะหน่อยนะคะ นี่เป็นภาพ Soy Wax Candle ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆคือไปทำถาดกันต่อด้วย paint ถาดนะคะ เพราะได้รางวัลจับฉลากในวันคริสต์มาส อันนี้ที่เคยไปกับเพื่อนนะคะ รอบนี้เราไปนั่งชิลๆนะคะ ดื่มน้ำแล้วก็นั่งเล่นเกมกันค่ะ อันนี้คือเล่นโดมิโนกันนะคะ ทุกคนก็สามารถไปนั่งเล่นอ่านหนังสือได้นะคะ ต่อมานะคะ รอบนี้เราไป paint เฟรมผ้าใบกันค่ะ ท่านละ 799 บาท รวมน้ำ1แก้วนะคะ อันนี้น็อตไป paint กับเพื่อนอีกคนนึง แล้วน็อตเลือกเป็นลาย อันนี้เลยคือรูปวาดที่น็อตวาดไปเองนะคะ ก็คือจะเป็นลายเส้นเฉพาะของเราเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถหาแบบไปให้คุณครูศิลปะที่ร้าน One Day Aesthetic เนี่ยสามารถช่วยสอนเราได้นะคะ ตลอดการทำ แต่พอน็อตเลือกเป็นลายเส้นตัวเองเขาก็ปล่อยให้เราวาดได้เต็มที่เลย นี่ไงคะแทนแทนเป็น 3 คน ส่วนนี้เพื่อนเราเลือกเป็นรูปดอกเดซี่นะคะทุกคน แล้วก็จะมีคุณครูคอยมาสอนในการแบบใช้พู่กันยังไง ควรจะวาดดอกไม้ในลักษณะไหนให้มันมีมิติมากขึ้น ซึ่งเพื่อนเราอะ enjoy มากๆนะคะ ทุกคนสามารถจองไปก่อนได้นะคะ สามารถเลือกเป็นรอบเช้าหรือว่ารอบบ่ายก็ได้ อันนี้เราไปทำรอบบ่ายก็นั่งยาวๆไปถึง 4 โมง 5 โมงเย็นจนกว่าภาพจะเสร็จได้เลยค่ะ คุณครูก็ใจดีมากนะคะ คอยสอนตลอดการทำเลย แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้ถ่ายที่หน้าคาเฟ่นะคะ พอถ่ายที่หน้าคาเฟ่เสร็จก็ไปถ่ายรูปด้านนอก outdoor กันค่ะ ได้ผลงานกลับบ้าน รอบนี้นะคะเราไม่ได้มาทำกิจกรรมแล้ว แต่ว่าเราจะมาขายของเนาะ ซึ่งก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะ เรามาเป็นแม่ค้าค่ะ อันนี้ก็คือทำเอางานอาร์ตของตัวเองมาขายนะคะ เช่นโปสการ์ดนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ มีกิฟต์ handmade ที่เราทำเองด้วย คือ One Day Aesthetic เนี่ยเขาจะ มีงานที่ชื่อว่า One Friday นะคะ ก็คือจะจัดทุกประมาณเดือนละ 2 ครั้งนะคะน็อตก็มาขายของพวกงานศิลปะงาน handmade หรือว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มก็ได้อันนี้เป็นร้านยินดีไอศครีมนะคะ ร้านจากพี่ปาแล้วก็มีสติกเกอร์ของเรา แล้วก็มี gift ต่างๆ เป็นสติกเกอร์แบรนด์เราเองชื่อว่า sweetnot.pen อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ เป็นน้องๆที่ชื่นชอบในสติกเกอร์ของเราน้องๆ ก็แวะมาทักทาย แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน อันนี้ร้าน Ugly Bake Club ของน้องจ๋า อันนี้ร้าน Happy Juice ของพี่ตอกแตกนะคะ ทุกคนสามารถตามไปชิมกันได้นะคะ เดี๋ยวน็อตจะใส่ ชื่อร้านไว้ให้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปติดตามกันได้ อันนี้เป็นร้านของน็อตเอง <laughs> ย้ำอีกครั้งคือ sweetnot.pen นะคะ ติดตามได้ทั้งช่องทาง Facebook หรือ IG ค่ะ อันนี้พี่ปูพี่ปาขอบคุณสำหรับรูปน่ารักน่ารักด้วยนะคะ ที่ถ่ายไปรอบนั้น แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่มาทักทายกันมาอุดหนุนกิฟต์มาอุดหนุนสติกเกอร์นี้เป็นมีนานะคะ เพื่อนน็อตเองนะคะ ขายพิซซ่านะคะ ชื่อว่าอีกาพิซซ่าอยู่ที่เคหะนะคะ ทุกคนสามารถไปทานได้นี่เป็นบรรยากาศรวมๆนะคะ ในงาน One Friday ของ One Day Esthetic นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็รอข่าวสารทาง Facebook ได้เนาะว่าเขามีกิจกรรมอะไรนี่ก็ นะคะ เดี๋ยวน็อตจะแปะ Facebook แล้วก็ IG ไว้ให้นะคะ ส่วนงานของน็อตนะคะ ก็ฝาก sweetnot.pen ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคะ